อาหารเนี่ยเป็นอะไรที่คนต้องทานตลอดเวลา
อืมอืม
ขนมอาหารและเป็นจุดแข็งของประเทศไทย คือผมมองจากเป้าหมายในอนาคต
อืม คือไม่ได้ตอนเด็กๆไม่ได้ฝันว่าจะเป็นคนที่มาทำอาหารกล่องขายอย่างนี้
ไม่ใช่ไม่ใช่ครับ ไม่ใช่แต่อยากทำธุรกิจ
แต่อยาก มีเป้ามีเป้าว่า
ใช่ ใช่ครับ
สี่สิบแล้วจะไปเที่ยวอะไรพวกเนี้ยเหรอ
ใช่ครับ ใช่ครับ
อย่าบอกนะว่าสี่สิบแล้วจะเล่นการเมือง
<laughs>
<laughs> อันนั้นไม่ใช่เกษียณนะ
เออแต่ไม่ใช่ครับอันนั้นจะเหนื่อยกว่า
<laughs> อันนั้นเหนื่อยกว่า
อันนั้นเหนื่อยกว่า
แต่อย่างนี้ก็คือมีเป้าคือเพราะฉะนั้นในชีวิตถ้าจะถะถ้าสมมติน้องๆที่เขาดูอยู่เนี่ยเขาบอกโอ้อยากทำอย่างเงี้ย
ครับ ครับ ครับ
คุณแนะนำเขายังไง
เอ่อผมว่า
เรื่องธุรกิจก่อน
ครับอ่าสำคัญคือต้องมีเป้าหมายชัดก่อนว่าอยากจะทำอะไร อยากจะเป็นอะไร แล้วเราชอบอะไร
อืม อืม
คือผมมาชัดว่าผมชอบธุรกิจ
อืม
ผมอยากเกษียณ แต่ผมไม่ได้มี ความที่ว่าผมต้องทำธุรกิจเหล็ก ต้องทำธุรกิจเครื่องจักร ผมทำอะไรก็ได้ แต่ผมชอบทำธุรกิจ
อืม
อันนั้นคือนั่นคือผมเจอตัวเองละ
โอเค อ่ะฮะ
ผมเจอตัวเองละ
คือไม่ได้ว่าไปถูกจำเพาะ
ไม่ใช่คือผมเจอตัวเองละ
นะฮะแต่คุณอาจจะโชคดีเพราะครอบครัวไม่ได้มีธุรกิจที่ที่ทำอย่างนั้นใช่ไหม
ใช่ ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับ
ทำไมต้องไปรับมรดกเขา
ใช่ครับ อืม แล้วผมก็เอ่อพอเราเจอว่าเราชอบอะไรแล้ว เราชอบทำธุรกิจ
อืม
เรารู้แล้วเป้าหมายเราอยากจะเกษียณเราต้องหาอะไรที่อยู่ได้ในระยะยาวนะครับ มองให้ไกลครับเมื่อกี้มองระยะสั้นว่าทำอะไรก็ได้เดี๋ยวมองไปถึงว่าถ้าผมเกษียณแล้ว
อืม ร้านร้านร้านอินเทอร์เน็ตนี่ไม่ยาวแน่ใช่ไหม
ไม่ไหว <laughs> ยังไม่ยาว อย่างอันนี้ครับ
<laughs> อืม
เอ่อถ้าผมเกษียณแล้วผมคิดว่าผมสามารถนั่งไปเป็นเจ้าของธุรกิจเป็น shareholder เป็นบอร์ด แล้วผมจ้างคนมาทำใช่ครับแล้วผมสร้างแบรนด์ให้เกิดขึ้นที่มันกินได้ในระยะยาว
มีมืออาชีพมาทำได้อืม อืม
เวลบีในอนาคตอาจจะไม่จำเป็นที่เป็นผลไม้ขนมแบบนี้อย่างเดียว
อืม
ผมอาจจะลงไปทำขนมที่เป็น conventional บ้างก็ได้ ผมอาจจะแตกแบรนด์อื่นก็ได้
อืม อืม
นะครับเวลบีอาจจะทำผลไม้ที่มากลายขึ้นก็ได้
อืม
ผมอยากจะเอาขนมตรงนี้ไปผสมกับช็อกโกแลต
อืม
ไปผสมกับคอนเฟลกซ์ไปขายเป็นมูสลี่ ไปทำเป็นไอศครีมทำได้อีกมากมาย
อืม
แต่ผมสร้าง
อืม
core สร้าง โครงสร้างพื้นฐานที่มันแข็งแรง และผมถอยออกมาได้
อืม คือไม่ได้คิดว่าฉันจะต้องเป็นคนที่ทำเองตลอด
อืม ใช่ครับ
ต้องคิดไปไกลด้วยว่าวันหนึ่งเราอาจจะต้องถอยมาจริงๆทุกคนก็ต้องถอยนะในชีวิตเราจะถอยตอนไหนตอนนั้น
ใช่ ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับอยากจะวันนึงผลักไปเป็นอยู่ในตลาด
แล้วมีมืออาชีพมาทาน
ถ้าเป็นไปได้
<laughs>
<laughs> ถ้าเป็นไปได้
แล้วมีลูกมีหลานจะบังคับให้เขาทำป่ะเนี่ย
ไม่ครับ คือผมรู้สึกว่าผมอยากให้เขาทำในสิ่งที่เขาอยากทำเหมือนคุณพ่อคุณแม่ผมครับ
อืม
คือที่ที่ดีจริง
อืม
ๆ คือท่านให้ให้ทำอะไรก็ได้ แล้วท่านเชื่อใจว่าเราทำได้
อืม อืม
จะเห็นว่า สามสี่ ธุรกิจที่ผมทำไม่เกี่ยวข้องกันเลยครับ
อืม
ผมเป็นติวเตอร์ แต่ก่อนผมเป็นติวเตอร์ตามพวกพวก โรงเรียนสอนพิเศษด้วยนะครับในโครงการมหาวิทยาลัยผมก็เป็นติวเตอร์
อืม
ผมเปิดโรงเรียนสอนพิเศษ
อืม
ผมเปิดอินเทอร์เน็ตคาเฟ่
อืม
ผมไปทำงานประจำ
อืม
ทำงานสายเรือ ผมไปทำงานที่ปรึกษา ผมทำทุกอย่างที่ไม่เกี่ยวข้องกันเลย
อืม
แต่ผมมองผมมองท่านว่าเราทำได้ให้เราทำเถอะ เราเราเรารู้ว่าทุกคนอาจจะมองเหมือนไม่เกี่ยวกันนะครับ แต่ผมรู้สึกว่ามันตอบเป้าหมายผม
อืม
เพราะผมตั้งเป้าหมายแล้วผมจะเป็นนักธุรกิจ ซึ่งผมต้องรู้ส่งออก
อืม
ผมต้องมี connection
อืม
ผมอยากเข้าใจการทำงานของที่ปรึกษา
อืม
อย่างนี้ครับ อันนี้คือทั้งหมดที่ประกอบมาเป็นวันนี้ครับ
อืม
คือ เป้าหมายในอนาคตไม่จำเป็นต้องเดินทางตรงนะครับอันนี้ที่ฝากก็คือว่านี่มันซ้ายซ้ายขวาซ้ายขวาซ้ายขวาแต่ให้มันอยู่ใน
อืม
ทางที่จะไป
คือรู้ว่าเป้าสุดท้ายคืออะไร
ใช่ครับ
ระหว่างทางที่ผ่านมาจนถึงวันนี้
ครับ
ผมบอกก็แล้วกันว่าประสบความสำเร็จถึงจุดหนึ่ง
ระดับหนึ่งระดับหนึ่ง
อ่า
ครับ
อุปสรรคมันคืออะไร
เยอะครับเยอะเอ่อผมเคยทำธุรกิจ เอ่อแต่ก่อนเคยทำพวกผักทอดนะครับ
อืม
ก็เคยถึงขั้นแบบขาดทุนหลายล้านเลยเพราะว่า
อืม
เรามองเป้าเรามองผิดเรามองว่าเราจะขายต่างจังหวัด
อืม
เราไปขายให้เซลล์ขับรถหนึ่งคันซื้อกระบะใหญ่ๆสองคันแล้วก็ขับไปขายเราเจอปัญหาทั้งคนไม่จ่ายสตางค์
อืม อืม
นะครับเราเจอปัญหาทั้งเวลาเขาอยากจะคืนของก็เอาของเราไปไปเอาไปขว้างทิ้งให้มันของบุบเสียหายแล้วก็มาคืนเรา
อืม อืมอืม
คือเราไม่ได้ไปจับ รายละเอียดจริงๆ คือเราไม่ได้วิ่งไปหาลูกค้าจริงๆเรายืม
อืม
จมูกคนอื่นหายใจ
โอเคเข้าใจ
คือเราทำธุรกิจแบบเด็ก
อืม อืม
นะครับ
คือคิดว่าเราฉันผลิตแล้วฉันก็ส่งให้คนอื่นไปขายอะไรพวกนี้อืม
ใช่ ใช่ครับ ผมว่าเด็กส่วนใหญ่ๆนะครับที่เด็กจบใหม่บางทีคิดว่าเรามีหน้าที่ในการที่นั่งอยู่บนหอคอยงาช้าง
อืม อืม
คอยบริหารหนึ่ง สอง สาม สี่
อืมอืม
แต่จริงๆณวันนี้
คือทุกคนอยากถึงจุดนั้นแหละอืม
ใช่ครับแต่กว่าถึงจุดนั้นได้เนี่ยวันนี้เนี่ยจะเห็นว่า
อืม
ผมเองคือเป็นคนปิดกล่องเองเป็นคนซีลเองเป็นคนทำเองเป็นคนเอาถาดสตรอเบอรี่เข้าไปวางเองคือตอนนี้เราทำได้หมดนะครับ
อืม อืม อืม
คือพอทำจุดตรงนั้นให้เป็นแล้วเนี่ย เราก้าวขึ้นไปสูงขึ้นเนี่ยเราจะค่อนข้างแน่นกว่าผมเชื่ออย่างนั้นอย่างวันนี้เนี่ยหลังจากนี้ผมก็ไปออกงานที่เซ็นทรัลเวิลด์ผมก็จะไปผมก็จะไปขายเองไปเจอลูกค้าเองไปดูว่าลูกค้าคอมเมนต์ยังไง
อืม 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 ลูกค้าคิดยังไงเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วทั้งทั้งผลิตทั้งตลาดไม่มีใครหลอกคุณได้
ใช่ ใช่ครับเพราะเราทำเอง
หรือเขาไม่เขาไม่ได้ตั้งใจหลอกแต่คุณก็รู้ว่าปัญหามันคืออะไร
ใช่ครับ
ก็เป็นสิ่งที่ดี
คือคือต้องจับให้ถึงขั้นนั้นเองครับคือผมผมเห็นอย่างน้องชายยกตัวอย่างนะครับเขาก็อยากทำธุรกิจเหมือนกันแต่ว่า
ต้องจับให้ถึง อืม อืม
เขาก็จะคิดว่าเอ๊ะเขาไม่จำเป็นต้องทำเขาเรียนมาขนาดนี้แล้วเนี่ยจะให้เขาไปวักเขาให้เขาไปยืนขายของเนี่ยมันมันไม่ดีอ่ะมันมันอายหรืออะไรอย่างเงี้ยครับแต่
อืมอืม อืมอืม
ผมก็ต้องบอกว่าถ้าเกิดจะทำจะเป็นเจ้าของให้ได้
อืม
ทุกๆขั้นตอนคุณต้องทำเป็น
อืม
แต่คุณเลือกได้ที่จะทำหรือไม่ทำเท่านั้นเองแต่คุณต้องทำเป็น
อืม เวลาเจออุปสรรคเวลาเจอปัญหาหนัก
ครับ
ๆปรัชญาในการแก้ปัญหาคืออะไร
เอ่อจริงๆผมใช้ชีวิตแบบมีความสุขทุกนาทีของชีวิตนะครับ
อืม
ทุกปัญหามันเกิดขึ้นอยู่แล้วครับคือถ้าไม่มีปัญหา เอ่อก็ไม่มีเราผมตอนเป็นผม
ไม่มีปัญหาก็ไม่มีชีวิตอืม
ใช่ครับผมเป็นที่ปรึกษาคิดเสมอครับไม่มีปัญหาเขาก็ไม่จ้างเรา
อืม
ไม่มีธุรกิจถ้าไม่มีปัญหาก็แปลว่าคุณหยุดเดินแล้วคุณต้องต้องตายในเร็ววันนี้แล้วแหละ
อืม
ซึ่งมันไม่มีทางนะครับผมว่าสำคัญก็คือว่ามองว่ามันเป็นธรรมชาติ
อืม
ของชีวิตผมเคยมีช่วงหนึ่งที่เคยแยก เคยเคยทำธุรกิจหนึ่งสำเร็จแล้วแยกกับเพื่อน
อืม
ผมเคยเศร้าอยู่สามวันครับนั่งแบบกินอะไรทานอะไรไม่ได้เลยครับ
นี่ไม่ใช่เลิกกับแฟนนะ
ไม่ใช่ เคยแบบตั้งอยู่สามวันทำอะไรไม่ได้เลยแล้วก็แล้วก็กลับไปมองความจริงว่าเอ๊ะเราเกิดมาก็มีแค่เนี้ย
ฮะ ฮะ อืม
แล้วก็ยังมีพ่อแม่ยังมีพี่น้องอะไรอยู่ครับ
อืมอืมอืม
แล้วเรารู้ความสุขที่แท้จริงเราคืออะไร
อืม
ทำงาน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ไม่ได้นะครับผมก็พยายามทำงานไม่เกินแปดชั่วโมงแล้วก็มีเวลากับครอบครัวมีเวลาพักผ่อนมีเวลากับตัวเองครับ
อืม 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 อืม
อิจฉาฝรั่งที่เขามีสมดุลของชีวิตจะเห็นว่าฝรั่งเนี่ยเขาเขาทำงาน เดือนเที่ยวเดือนเป็นไปได้แต่ในประเทศไทยเราทำไม่ได้ตอนที่ผมอยู่ในบริษัทสายเรือคนไทยเป็นคนที่ทำงาน
ใช่ อืม
โอ ที เยอะที่สุด
ใช่
เอเชียเยอะที่สุดครับ
เหนื่อยเยอะที่สุด
เหนื่อยที่สุดฝรั่งห้าโมงเย็นเลิกแล้วครับ
อืม อืม
แต่สังเกตว่าถ้าเกิดคุณทำ โอ ที เช้าผมมั่นใจว่าคุณภาพงานของคุณสู้ที่คุณพักผ่อนไม่ได้อะ
อืม
เพราะฉะนั้นคุณต้องจัดเวลาให้เป็นระบบ
อืม
อืม
เพราะฉะนั้นประสิทธิภาพประสิทธิผลของงานเนี่ย
ใช่ครับ
มันอยู่การใช้เวลาการบริหารเวลาของเราด้วยฉะนั้นอุปสรรคต่างๆเนี่ยไม่ยอมบอกอ่ะแก้ปัญหานี่ก็คือแก้ปัญหาด้วยการบริหารชีวิต
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
ดีที่สุด
ใช่ครับ
ธรรมดาคำถามสุดท้ายผมเนี่ย
ครับ
จะเป็นมองว่าอีกสิบปีคุณจะทำอะไร
ครับ
คุณตอบผมแล้วอีกสิบปีจะเกษียณจะเกษียณจริงหรือเปล่า
จริงครับ ถ้าถ้าเกิดผมนอกจากสิบปีแล้วผมมีเป้าหมายด้วยว่าผมจะมี asset ประมาณนี้ผมจะมีสินทรัพย์ประมาณนี้แล้วผมจะเกษียณ
ต้อง คิดไว้เลย
ใช่ครับผมคิดไปแล้วครับ
well be
สำหรับ Wellbe เนี่ยก็อยากจะให้ให้เขาเป็นเป็นหนึ่งตรา ขนมบ้านเราที่ หวังไว้ครับว่าสิบปีถ้ายังมีแรงนะอยากจะให้เป็นแบรนด์ระดับเอาเอเชียแล้วกัน
อืม
ให้เป็นแบรนด์ที่ระดับเอเชียระดับโลกคงหวังไว้ลึกๆครับแต่ก็ไม่กล้าพูด
อืม อืม
ให้เป็นแบรนด์ไทยเนี่ยผมต้องถึงแน่ๆครับไม่งั้นผมไม่ออก
ต้องถึงเอเชีย
ไทยเนี่ยผมต้องถึง
และต้องถึงโลก
เอเชียต้องให้ถึงอยากให้ถึงแต่โลกเนี่ยหวังไว้ลึกๆว่าสิบปีเราจะทำให้ได้
อืม ในเมื่อพูดถึงโลกแล้วในฐานะนักเศรษฐศาสตร์
ครับ
ประเทศไทยกับโลกเนี่ย สู้ได้ไหม
จริงๆคนไทยเก่งนะครับ
อืม
ต้องบอกว่าคนไทย บริษัทใหญ่ๆของระดับโลกเนี่ยอย่างเพื่อนผมทำงานอเมซอนทำอะไรระดับโลกเนี่ยครับคนไทยเป็นองค์ประกอบนั้นเท่านั้นเองคนไทยขาดผมจะพูดความความร่วมมือที่ดีเนาะ
อืม
ขาดการแบ่งงานที่ดีว่า ผมอยากให้ทุกคนทำงานเหมือนร่างกาย
คือทุกคนตั้งใจอ่ะ
อืม
ราชการเอกชนทุกคนตั้งใจกันหมดอยากจะทำให้ดี
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับแต่ผมว่าที่ขาดคือคนไทยไม่ทำงานเหมือนร่างกายครับคือทุกคนอยากจะเป็นสมองทุกคนอยากจะเป็นหัวใจ
อืม อืม อืม
แต่อย่าลืมว่าสมองที่ดีหัวใจที่ดีได้ต้องมีแขนขาที่ดีด้วยครับ
อืม
คือผมในใน
มันต้องมีองค์ประกอบแตกต่างกัน
ใช่ครับ ผมบอกทีมงานทุกคนในออฟฟิศว่าอยากให้ทุกคนทำงานเหมือนร่างกาย
อืม
ผมอาจจะเป็นหัวให้แต่คุณเป็นหัวใจนะคุณเป็นแขนคุณเป็นแขนคุณเป็นขานะถ้าเกิดทำงานพร้อมกันได้มนุษย์คนหนึ่งถึงสามารถเดินออกไปได้อันนี้ครับที่คนไทย
อืม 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 ประเทศชาติก็เหมือนกัน
ใช่ครับ
คุณณัฐวุฒิเมื่อกี้เราคุยเรื่องโลกคุยเรื่องอะไรแล้วเทคโนโลยีมันเปลี่ยน
ครับ ครับ ครับ
การตลาดของเทคโนโลยีมันเปลี่ยนด้วย
ครับ
adapt ตัวเองมั้ย
ต้องทันครับ
อืม
ยกตัวอย่างวิธีการจะ จำหน่ายสินค้าของผมกันละกันนะครับเอ่อนอกจากเราลงทุนใน
อืม
packaging แล้วนะครับเราจะลงทุนในเรื่องของเว็บไซต์
อืม อืม
เอาเรียกได้ว่าเว็บไซต์ผมเนี่ยสวยระดับแบบคนเห็นแล้วต้องทักเลยนะครับ
อืม
แล้วมีช่องทางในการขายให้ครบ ถ้าเกิดตอนนี้เราเห็นว่าคนเปลี่ยนเดี๋ยวนี้
อืม
บ้านเรามาซื้อของออนไลน์เยอะนะครับมาซื้อของออนไลน์เยอะเว็บไซต์ผมก็ต้องทำให้สามารถขายของออนไลน์ได้ด้วย
อืม อืม
ผมสามารถสั่งของออนไลน์ผ่านหน้าเว็บก็ได้
คือเข้าไปปั๊บ
ได้เลย
อืม
ซื้อได้เลย
กล่องเดียวขายป่ะเนี่ย
ขายครับ
จริงเปล่า
ส่ง อี เอ็ม เอส ถึงบ้านเลย
อ๋อ
เราก็จะบอกว่าถ้าเกิดคุณสั่งกล่องนี้เอามีค่าขนส่งเท่านี้นะถ้าเกิดสั่งเยอะหน่อยก็ฟรีค่าขนส่งนะ
อ่า อ่าโอเคนั่นก็เป็นหลักโดยธรรมเป็นธรรมอ่ะฮะ
คือง่าย ออนไลน์เลยครับสามารถซื้อได้นอกจากนั้นไม่ว่าจะเป็นเรื่องของโซเชียลเน็ตเวิร์กต่างๆเดี๋ยวนี้คน
อืม อืม
คนสนใจ
มันมันต้องสนใจอ่ะ Facebook ห้าร้อยล้านใหญ่เท่าประเทศใหญ่อันดับสามของโลกอ่ะถ้าเป็นประเทศอ่า
ใช่ ใช่ ใช่ครับ เราก็ทำ Facebook
อืม
นะครับเรามีทั้ง ไปโพสต์ทุกอย่างที่เป็นอัปเดต
อืม
นะครับเราจะมีงานเปิดตัวสินค้าเราก็ไปบอกว่าเราจะมีงานเปิดตัวนะคุณจะเข้ามาคุณต้องทำอย่างไร
อืม อืม
เราไปที่ไหนเราไปขายของที่ไหนเราก็จะบอก
อืม
ประโยชน์นอกจากนั้น Facebook เราก็พยายามจะให้สร้างฐานข้อมูลให้ความรู้ที่เกี่ยวข้องกับผลิตภัณฑ์
อืม
คุณจะกินยังไงหน้าหนาวนี่คุณจะทานอะไรดี
อ
การเลือกขืองกิน
ม
you are what you eat คืออะไร
อืม
อ่าเราก็ให้ข้อมูลต่างๆเข้าไป
อืม
ช่องทางในการติดต่อก็มากขึ้น
อืม
นะครับคุณเวลาเห็นอะไรไม่ดีคนขายเรานิสัยไม่ดีพูดจาไม่ดีก็มาโพสต์มาบอกได้นอกจากนั้นตัวผมเองเนี่ย
อืม อืม
ก็เชื่อในการที่จะ
คนขายคนขายตื้อให้ชิมมากเกินไปอย่างเงี้ยได้ไหม
อะไรก็ไปบอกใน Facebook ได้
<laughs> ฮะ
หรือถ้าอยากจะคุยกับเราเองเนี่ยผมก็มี Twitter ด้วยก็จะคุยกันใน
ฮะ อืม อืม
Twitter ได้เลยว่า
อืม
อยากจะคุยกับผมเอง มีคอมเมนต์อย่างนี้ไปอ่านใน
อืม
magazine อันนี้แล้วเกิดเหตุการณ์อย่างนี้ขึ้นหรือ
อืม
packaging ยังไม่สวยนะหรืออยากจะมีโปรโมชั่นอย่างนี้ก็มาบอกเราได้คือเรามีพยายามสร้างช่องทางการสื่อสารให้มากที่สุดจะสั่งซื้อทางโทรศัพท์ทางแฟกซ์ต้องมีต้องมี
อืม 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 มันจะติดต่อให้ง่ายที่สุดทุกทุก ทุกทุกที่เลยเพราะฉะนั้นอีกหน่อยไปที่ไหนก็ต้องเจอแต่
ต้องมี ใช่ครับ
Wellbe อย่างเงี้ยเหรอ
จะพยายามครับ
อืม
จะพยายามให้ได้มากที่สุด
จะจะน่ากลัวมากเลยนะถ้าเกิดเราต้องกินผลไม้ของคุณอย่างเดียวเนี่ย
คงไม่ไหวเลยครับ
<laughs> ไม่แต่ก็สนับสนุนครับเพราะว่าถือว่าเป็นคนไทย
ครับ ใช่ครับ
ผลิตภัณฑ์ไทยเป็นนวัตกรรมไทย
ใช่ครับ
นะครับแล้วก็ เข้าไปลุยตลาดโลกแล้วก็ตลาดในเมืองไทยด้วย
ครับที่น้อยเพราะว่าเป็นของคนไทยร้อยเปอร์เซ็นต์เลยครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์
เพราะว่า หลายๆคนก็คงจะเป็นร่วมทุนเพราะว่าเทคโนโลยีนี้มันค่อนข้างจากญี่ปุ่นจากอะไรอย่างนี้ครับแต่ละของเราขอเป็นคนไทยร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม โอเคครับวันนี้ต้องขอบคุณคุณณัฐวุฒิมากนะครับให้ความรู้กับเรามาเยอะเลยครับขอบคุณมากครับ
ครับ ยินดีครับ ยินดีครับขอบคุณพี่สุนันท์ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ และนั่นก็คือคุณณัฐวุฒิเผ่าปรีชานะครับกรรมการผู้จัดการบริษัทโจลี่แฟมิลี่เจ้าของผลิตภัณฑ์ Wellbe นะครับเห็นเป็นของคนไทย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่ไปที่ไหนก็ช่วยอุดหนุนกันก็แล้วกันแล้วรายการ KonThaiKhemKheang ครับเป็นรายการที่กระทรวงพาณิชย์สนับสนุนอยากให้ผู้ประกอบการอย่างนี้นะครับมาคุยให้เราฟัง ว่าเขามีประสบการณ์อย่างไรทำไมถึงคิดทำผลิตภัณฑ์เหล่านี้แล้วจะเป็นบทเรียนอย่างไรกับผู้ประกอบการรุ่นใหม่ๆที่พวกเราพยายามทำให้เมืองไทยแล้วก็คนไทยเข้มแข็งครับสำหรับวันนี้ผมสุรนันท์เวชชาชีวะพร้อมทั้งคุณณัฐวุฒิเผ่าปรีชาขอลาท่านผู้ชมไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ